เอาแหละพสนสชาววายก็ความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยหลังจากที่เนื้อเรื่องทั้งหมดถูก reset แล้วนายเอกเนี่ยก็กลับมาที่เนื้อเรื่องใหม่ ซึ่งเป็นเนื้อเรื่องของวันโลกาวินาศซอมบี้นายเอกก็ลุกขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ถามไปเนาะว่าอ้าวนี่ฉินเซียนอย่างนั้นหรอ เธอเอาผ้ามาให้ฉันอย่างนั้นหรอชินเซียนเนี่ยดูเหมือนกับว่าจะเป็นคนรับใช้นายเอกในโลกนี้นะ เหมือนจะไม่ได้เป็นพี่ไม่ได้เป็นน้องกันแล้ว พอเนื้อเรื่องมา reset ใหม่นายเอกเนี่ยก็เลยบอกให้ชินเซียนเนี่ยมาเช็ดผมให้ฉันสิ เช็ดผมให้แห้ง เจ้าลูกหมาน้อย ชินเซียนก็ทำตามสิ่งที่นายเอกบอกทุกอย่าง ซึ่งในขณะที่ชินเซียนเนี่ยกำลังเช็ดผมให้นายเอก นายเอกก็บอกให้ชินเซียนเนี่ยหัดขอบคุณฉันบ้างนะ เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยนายต้องตายไปในวันนั้นแล้ว ชินเซียนนะก็เลยมานั่งคุกเข่าแล้วก็ขอบคุณนายเอกที่ช่วยให้ผมเนี่ยได้มีชีวิตครั้งที่สองไม่อย่างนั้นในวันนั้นผมคงจะตายข้างทางถนนนายเอกก็เลยเอาเท้าตัวเองเนี่ยไปเหยียบที่ไหล่ของชินเซียนแล้วก็บอกไปว่านั่นแหละคือสิ่งที่แกจะต้องทำแกจะต้องขอบคุณฉันเพราะฉันคือคนช่วยเหลือชีวิตแกนายเอกหลังจากที่มันก็เยาะเย้ยชินเซียนนายเอกเนี่ยมันก็คิดในใจว่าโชคดีที่อ่านพล็อตมาก่อนไม่รู้เลยว่าตัวละครที่จะอยู่ใกล้เราเนี่ยคือชินเซียนไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขานี่คือชินเซียนตัวจริงหรือเปล่าแต่ดูเหมือนกับว่าเขาจะอ่านใจไม่ได้นะบางทีแล้วระบบอาจจะ reset ทุกอย่างใหม่หมดเขาอาจจะเป็นแค่ เอ็น พี ซี โง่ๆคนหนึ่งจริงๆหลังจากที่ชินเซียนเนี่ยเช็ดตัวให้นายเอกจนแห้งนายเอกก็เลยไล่ให้ชินเซียนเนี่ยออกไปข้างนอกเพราะว่าตนจะนอนในขณะที่นายเอกเนี่ยกะว่าจะงีบกะว่าจะหลับสักนิดนึงเจ้าแมวเนี่ยก็เดินมาแล้วก็ถามว่าเป็นยังไงบ้างเจอตัวเอกอีกคนนึงหรือยังนายเอกก็ถามไปว่าทำไมระบบถึงเอาชินเซียนเนี่ยกลับมาเล่นบทนี้หรอแล้วทำไมถึงให้เขามาอยู่ใกล้ๆตัวฉันนายมั่นใจแน่นะว่าเขาจะจำความทรงจำเก่าของเนื้อเรื่องเก่าไม่ได้เจ้าแมวก็บอกไปว่าระบบมัน reset ทุกอย่างหมดแล้วชินเซียนคนนี้ไม่ใช่ชินเซียนคนเดิมอย่างแน่นอนแต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะสามารถอ่านใจได้หรือเปล่านะแต่ก็ไม่ต้องกลัวไปหรอกนะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็คงจะตายในเร็วๆนี้นายเอกเลยถามไปเนาะว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะเจ้าแมวก็บอกว่าเพราะว่าพอร์ตพรุ่งนี้เนี่ยนายจะต้องผลักเขาไปที่กองซอมบี้แล้วซอมบี้เนี่ยจะกัดรุมถึงเขาถ้าโชคดีเขาอาจจะรอดแล้วกลายพันธุ์ได้รับพลังพิเศษมาแต่ถ้าโชคร้ายเขาก็จะตายในที่สุดแล้วก็กลายเป็นพวกซอมบี้ให้นายไล่ยิงแต่อย่าไปสนใจเรื่องของชินเซียนมากเลยจะดีกว่าสนใจเรื่องของนายดีกว่าเป็นยังไงบ้าง ability ใหม่เนี่ยใช้ได้หรือยังนายเอกก็บอกไปว่า ability ในการควบคุมคนน่ะเหรอยังไม่ค่อยรู้วิธีการใช้เท่าไหร่แต่เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆก็คงจะรู้เองเจ้าแมวเนี่ยก็บอกว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันพอเนื้อเรื่องตอนนี้มันยังเป็นแค่ช่วงเริ่มต้นช่วงกลางๆนั่นแหละถึงจะเริ่มค่อยสนุกเอาเป็นว่าก็พักผ่อนให้เต็มที่นะเพราะพรุ่งนี้นายก็ต้องฆ่าคนแล้วนายเอกเนี่ยก็เลยตอบตกลงหลังจากนั้นเนี่ยนายเอกก็ออกมานอกเมืองตามพล็อตเนื้อเรื่องที่เขาให้ออกมานายเอกที่ออกมาเนี่ยก็บอกกับพระเอกไปเนาะว่าโอ้โหข้างนอกนี่เละจังเลยเนาะสภาพแบบนี้เนี่ยจะมีคนอยู่อาศัยจริงๆอย่างนั้นหรอเออคือต้องบอกกันเลยนะว่าทั้งสองคนเนี่ยกำลังตามหาหญิงสาวกลายพันธุ์คนหนึ่งที่ชีเนี่ยโดนซอมบี้กัดแล้วชีสามารถมีพลังในการรักษาคนอื่นได้อะซึ่งตอนนี้เนี่ยนายเอกอะกำลังตามหาคนคนนี้อยู่กำลังตามหาผู้หญิงคนนี้ซึ่งผู้หญิงคนนี้แหละก็เป็นนางเอกของเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องนี้นั่นแหละพระเอกเนี่ยก็บอกไปว่าคุณจำไม่ได้อย่างนั้นหรอเพราะว่าเมื่อไม่กี่วันนี้พวกเราก็เพิ่งออกมาไม่ใช่หรอนายเอกที่ดีอย่างนั้นเนี่ยก็เลยเกือบหลุดโป๊กระเทยเนาะเพราะว่าตัวเองอะเพิ่งมาที่เนื้อเรื่องนี้ไงทั้งที่ในความเป็นจริงแล้ว เอ็น พี ซี อะมันดำเนินเนื้อเรื่องไปตั้งนานแล้ว นายเอกก็เลยแก้ตัวบอกไปว่าอ๋อฉันก็แค่หลงหลงลืมลืมนิดหน่อยนะนี่นายสงสัยฉันอย่างนั้นหรออันนี้อันนี้อะเอาเท้าของฉันไปนวดสิเจ้าหมารับใช้ชินเซียนเนี่ยก็เลยเอาเท้าของวังอีมานวดซึ่งในขณะที่นวดเนี่ยชินเซียนก็ถามไปน้องว่านายท่านนายท่านช่วยผมมาเนี่ยคือว่านายท่านต้องการอะไรกันแน่ทำไมถึงช่วยคนขอทานอย่างผมนายเอกที่ได้ยินก็เลยถามไปน้องว่าแล้วทำไมจะช่วยไม่ได้ล่ะฉันเป็นคนใจดีชอบช่วยเหลือคนนายก็น่าจะรู้ดีนี่ใช่ไหมล่ะพระเอกเนี่ยมันก็เลยถามความจริงเนาะว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆหรอนายเอกก็เลยเอาตัวเข้าไปใกล้แล้วก็บอกว่าพวกเราเป็นเพื่อนกันนายไม่ต้องคิดมากหรอกนะเพราะฉะนั้นก็จงทดแทนบุญคุณที่ฉันเนี่ยช่วยเหลือนายโดยการจงรักภักดีฉันแต่เพียงผู้เดียวเข้าใจไหมพระเอกเนี่ยมันก็เลยตอบตกลงที่จะจงรักภักดีต่อนายเอกแล้วภาพนี้ก็ตัดเข้าไปที่ความคิดของนายเอกนายเอกเนี่ยต้องการให้พระเอกเนี่ยหลงเชื่อเราแบบหัวปักหัวปั๊มเพราะว่าพอต่อไปเนี่ยเราจะต้องทำร้ายจิตใจของพระเอกเพื่อที่จะให้พระเอกเนี่ยรู้ว่าในความเป็นจริงแล้วฉันอะเป็นคนไม่ดีฉันเป็นตัวร้ายพระเอกจะได้เจอกับนางเอกที่จะมาในเร็วนี้และทั้งสองคนเนี่ยจะช่วยกันกำจัดฉันออกไปจากเมืองนี้แค่นี้เนื้อเรื่องก็จบฉันก็จะได้คะแนนฟรีๆเป็นเนื้อเรื่องที่จบเร็วมากจริงๆซึ่งในขณะที่นายเอกเนี่ยกำลังคิดนายเอกเนี่ยก็เหลือบไปเห็นซอมบี้กลายพันธุ์ตัวหนึ่งที่กำลังวิ่งมานายเอกก็เลยบอกให้พระเอกเนี่ยป้องกันฉันเอาไว้อย่าให้ฉันโดนเจ้าซอมบี้ตัวนั้นกัดพระเอกเนี่ยก็เลยตอบตกลงในขณะที่พระเอกเนี่ยกำลังจะควักปืนออกมาด้วยความที่ซอมบี้ตัวนี้มันเป็นซอมบี้กลายพันธุ์มันวิ่งเร็วมากๆอยู่ดีๆมันก็กระโดดมาแล้วมันก็มากัดแขนเลยพระเอกพระเอกที่โดนกัดไปแล้วเนี่ยก็แอบตกใจนายเอกเลยถามไปว่าเมื่อกี้นายโดนกัดอย่างนั้นหรอพระเอกมันก็ตอบไปว่าใช่ครับแต่เดี๋ยวผมจะจัดการทั้งหมดเองไอ้พระเอกเนี่ยมันก็ชักมีดมามันเนี่ยก็ปาดแขนซอมบี้กะว่าจะให้ซอมบี้ตัวนั้นเนี่ยเสียฐานในการควบคุมแต่อยู่ดีๆนายเอกอ่ะมันก็ใช้พลังของตัวเองอ่ะมันใช้พลังในการล้างสมองแล้วก็สะกดจิตพระเอกมันบอกให้พระเอกเนี่ยอยู่นิ่งๆแล้วก็ปล่อยให้ซอมบี้กัดพระเอกเนี่ยมันก็เลยต้องอยู่นิ่งๆตามคำพูดของไอ้นายเอกเนาะเพราะว่าตอนนี้นายเอกมันใช้พลังอยู่ก็หลังจากที่ชินเซียนเนี่ยโดนซอมบี้กัดชินเซียนเลยถามนายเอกว่าทำแบบนี้ไปทำไมนายเอกเนี่ยก็เลยหัวเราะแล้วก็บอกไปว่านายโดนกัดแล้วยังไงนายก็ต้องตายเอาเป็นว่านายเนี่ยก็คือผู้เสียสละของฉันจงรักภักดีต่อฉันตลอดไปขอทดสอบอาวุธหน่อยนะแล้วไอ้นายเอกเนี่ยก็ยิงพระเอกพร้อมๆกับซอมบี้หลังจากที่หวังอีก็ยิงพระเอกไปเป็นที่เรียบร้อยไอ้พระเอกเนี่ยมันก็ตกรถไปพร้อมกับซอมบี้ตัวนั้นนายเอกก็เลยลงมาดูศพว่าตายหรือยังพระเอกเนี่ยมันยังไม่ตายพระเอกมันเลยถามหวังอีว่าทำไมถึงต้องทำอย่างนี้ทำไมนายท่านถึงทำกับผมอย่างนี้นายท่านบอกว่าพวกเราเป็นเพื่อนกันเราไม่ควรจะทำแบบนี้ไม่ใช่หรอนายเอกเนี่ยก็เลยหัวเราะแล้วก็บอกไปว่าก็เป็นเพื่อนกันไงเพื่อนกันก็ต้องเสียสละกันสินายเอกก็เลยอยากจะขอร้องกับผู้ช่วยชินอีกเรื่องนึงชินเสียนที่ได้ยินเนี่ยก็เลยตอบปฏิเสธไปเลยเนาะแบบนางไม่อยากจะทำให้แล้วนายเอกเนี่ยก็เลยหัวเราะออกมาแล้วก็บอกไปว่าตายให้ฉันหน่อยได้ไหมฉันอยากเห็นการตายที่ทรมานของนายและไอ้นายเอกเนี่ยก็เตะหน้าไอ้พระเอกพร้อมกับสั่งให้พวกซอมบี้เนี่ยมารุมกินพระเอกแบบเลือดเย็นไอ้พระเอกเนี่ยก็ทรมานมากๆพระเอกก็ขอร้องกับหวังอีเนาะว่าอย่าทิ้งผมช่วยผมด้วยเจ็บทรมานเหลือเกิน แต่ไอหวังอีมันก็ไม่สนใจ มันก็เอาซากศพซอมบี้กลายพันธุ์ขึ้นไปบนรถ แล้วมันเนี่ยก็บอกให้ลูกน้องเนี่ยขับรถไป แล้วก็ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น พร้อมกับล้างสมองลูกน้องทั้งหมด ซึ่งการกระทำของนายเอกทั้งหมดเนี่ยก็คือถูกต้องตามพล็อตทุกอย่าง หลังจากที่นายเอกกลับมาเนี่ยนายเอกก็มานั่งซึม เพราะนายเอกรู้สึกแย่แบบแปลกๆ ถึงแม้ว่าฉันจะทำถูกต้องตามบททุกอย่าง แต่ฉันรู้สึกไม่ดีเลย ก็รู้แหละนะว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ฉินเสียงคนเดิม แต่ก็ยังรู้สึกแย่ที่ทำไมระบบถึงจะต้องเอาหนุ่มคนนี้กลับมาให้ฉันเล่นด้วยอีกนายเอกเนี่ยก็เลยถามกับเจ้าแมวว่าทำไมระบบถึงเลือกให้ฉินเซียนเนี่ยมาเป็นพระเอกทุกเรื่องเลย เขาจะได้เป็นพระเอกทุกเรื่องอย่างนั้นหรอ เจ้าแมวก็บอกว่าไม่รู้สิ มันก็เปลี่ยนเปลี่ยนนะ แต่นายน่าจะโชคดีเจอเขาทั้งสองเรื่องติดเลย แต่ก็อย่าไปสนใจเลยนะ ระบบ reset ทุกอย่างแล้ว เขาจำอะไรไม่ได้หรอก นายเอกเนี่ยก็บอกว่าก็รู้แหละนะว่าเขาจำอะไรไม่ได้ แต่ฉันรู้สึกแย่จังที่ทุกเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจะต้องเป็นฉันที่หักหลังเขาตลอด เจ้าแมวเนี่ยก็เลยมองหน้านายเอกแบบแปลกๆอะเนาะ ภาพเนี่ยก็ตัดไปที่ไอ้พระเอกที่ตอนนี้ก็มีคนช่วยเหลือนางเป็นที่เรียบร้อย ก็น่าจะเป็นนางเอกนั่นแหละ อยู่ดีๆเนี่ยก็มีข้อความขึ้นมาในหัวของพระเอกเนาะว่า ability พลังปลดล็อก ability ความเร็ว speed ปลดล็อก ability การพรางตัวปลดล็อก การรักษาตัวเองและการ heal ตัวเองปลดล็อก และอีกหนึ่ง ability ที่ปลดล็อกก็คือ ability การอ่านใจ ซึ่งฮัลโหล ระบบผิดพลาดอีกแล้วหรือเปล่า อยู่ดีๆก็ไปปลดล็อก ability การอ่านใจของอีพระเอก ทั้งๆที่ในโครงเรื่องเนี่ยมันจะไม่ปลดล็อก ability นี้ มันจะไม่มี ability นี้ในการที่อีพระเอกกลายพันธุ์ แต่อยู่ดีๆระบบก็ไปปลดล็อกการอ่านใจ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าการปลดล็อกครั้งนี้เนี่ยจะทำให้ฉินเสียนคนเดิมกลับมาสิงในร่างนี้หรือเปล่า เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนะก็สามารถติดตามชมต่อได้ใน อี พี หน้าเลยเนาะ วันนี้ก็มานิดนึงเพราะว่าช่วงนี้ติดงานเยอะจริงๆ ไม่มีเวลาทำคลิปมากแม่ แต่ก็จะพยายามเอามาลงยาวๆให้เนาะ ก็ติดตามชมต่อได้ใน อี พี หน้าจ้าสำหรับวันนี้เนี่ย noah bl ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย